เองก็ได้ มาทุกคนมา คราวนี้เราจะไม่เล่น Roblox แล้วไอ้เหี้ยตอนนี้แบตจะหมดแล้ว ได้เวลา ไปอะไรดี ทุกคนคิดว่าจะเล่นอะไรดีนะ ทุกคน เราจะไป เออ <coughs> เออ เราจะไป Hard Broken นี่คือแบบเคนอะไรใน อะไรวะ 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 Melon Playground มั้งไม่ก็ Melon Sandbox ตึ๊ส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 เออชิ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 สกีบีดีโดนตอกในบอมบาเชโรมันอะไรจะเข้าได้วะเนี่ย รอมาเป็นปีแล้วไรจะเข้า <coughs> เอาติดคอ มาทุกคนกว่าจะเข้าได้นานเป็นชาติ นี่อะไรอีเนี่ยอย่างเขาเข้าไปดูนะคะที่มีโฆษณาหน่อยตรง อืมน่าดูแล้ว อืมสมัยก็น่าอู้อันนี้ก็น่าดู นี่อะไรเนี่ย แนว อืมรถถัง ของโปรดเลย โฆษณาก็เยอะเหมือนกันเนี่ยวันนี้ อือหือ มีแต่ของถูกๆเสียดายมีแค่สี่บาท จะได้ไปซื้อของมาแหละ ไปทุกคนเล่นกัน เราจะไปไหนหมวดนี้มันอะไรหมวดหมวดที่รักของผมบอมบ้าซีนีอดกะเล่อดกะลา มาทุกคนมาดูกันนะครับว่าผมจะทำอะไร ผมจะเอาเจ้า Hard Broken มาทรมาน เอาชิบหาย กับเจ้าใครๆก็รู้ว่ามันเกลียดตัวอะไร Hi Hi เอียอีเซนวัน ติดคอไอ้เหี้ย เอาไปดาบไปดาบ ไปเอาไป พี่ฮัตบล็อกเคนอ่ะพี่ฮัตบล็อกเคนก็เอากระบองไป โอ้ยเหี้ย อ่ะเอามา เปิดเพลงเออลงไปไม่มีเพลง อ่ะร้องเองแล้ว ไม่เอาดีกว่า เปิดโหมดศึกประจันหน้าบันไซ เอือเอือเริ่มมาก็ตายเลยไอ้เหี้ย อ่ะเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวช่วยปลุกเสกให้อ่ะ อืมกูสูบยิ่งยิ่งเจ็บเลยดิ โอ้ยเหี้ยแทงขาตัวเองโอ้ยอ่ะว่าเคนไอ้โง่เอ้ย หายหายเอียเซนวัง ซเอ้ย ลาก่อนวาร์ปหนีไปแล้วนี่วาร์ปพลังวาร์ปหายไปเลย พลังวาร์ป นี่ก็วาร์ป เพราะพวกเราจะมาดูของที่ผมไปซื้อมาตอนนั้นกัน เดี๋ยวไปเดี๋ยวเอานี้ออกก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวแม่งเหล็ก นะครับทุกคน ผมจะเอาของที่เหล็กออกมานะผมจะเอาอะไรดี อืม เลือกถังไก่อ่อนแล้วกัน ได้ติดคอ แล้วก็รถถังอะไรดี อามาอีกคันนึงแล้วกัน ไปเลยรถถังศึกประจันหน้า ไปรถถังกับถังรถถังเออรถถังรัสเซียรถถังอเมริกาใครจะรอดใครจะไป เปิดโหมดยิงรัว นี่เดี๋ยวรถถังจะระเบิดในสามสองหนึ่ง บึม โอ้โหหัวหลุดเลยครับทุกคน รถถังคันนี้มันกากจริงทุกคน หืมแหลกเป็นเลโก้เลยครับ ตอนนี้แหลก